ทั้งที่อยากจะเชื่อแต่ตัวเองก็ตัดสินใจอะไรไม่ได้สักอย่าง
ตามมาสิครับ
ที่นี่มัน
ห้องนี้จะช่วยให้ได้เผชิญหน้ากับจิตใจตนเองครับ
พวกเราเองก็มีเรื่องให้สับสน ในช่วงเวลานั้นก็จะมาลองทบทวนตัวเองที่ห้องนี้แหละครับ
ลองจับจ้องดูสิครับ ยามที่หมอกนั้นจางหายความรู้สึกของเธอต้องปรากฏให้เห็นแน่ครับ
ซึ่งที่อันวอร์ดประเทศเพื่อนบ้านทางเหนือท่าทางจะมาถึงขีดสุดแล้วนะครับ
ขืนเป็นแบบนี้เราจะสั่งการให้ถอนกำลังไม่ได้ ถ้าทางเสนาธิการอายานามิเขาจะไม่พอใจกับแผนการของพวกเราเท่าไหร่นะ
ต้องขออภัยด้วยครับ
ท่านอายานามิ เซเฮลถูกควบคุมตัวเอาไว้แล้วตามแผนครับ
ทำได้ดีมาก
แต่ว่า เจ็บใจนะ พอคิดว่า ไอ้คนมันนั้นมันทำให้เคียวสำคัญของท่านอายานามิต้องมีมลทิน
ห้ามร้อง ความรู้สึกของนายฉันรับไว้อัดแน่นอยู่เต็มอก แต่ตอนนี้ต้องอดทนเอาไว้ห้ามเคลื่อนไหวโดยพลการ พวกเราต้องได้ มันมาครอบครองอย่างแน่นอน
เข้าใจแล้วครับ จะทำให้เจ้านั่น มาอยู่ในมือนี้ให้ได้คอยดู
ท่านคุโรยูริ
กำลังฟังอยู่หรือเปล่าอายานามิคุง
ศึกกับอันวอร์ดครั้งนี้เนี่ยให้อายานามิคุงจัดการกันแล้วกันทหารสักพันนายพอไหม
ให้ผมจัดการเองครับ ทหารแค่500นายก็พอ
เราจะ เชื่อฟราว และเชื่อมั่นในโบสถ์ดีแน่เหรอ
เชื่อเถอะนะเทโต
ใครอะ
หากเชื่อจากก้นบึ้งของหัวใจตัวเอง หมอกต้องจางหายไปแน่ เชื่อเถอะนะ เชื่อในสิ่งที่เห็นอยู่นี่
Father
พ่อจะ ปลดผนึกความทรงจำอีกส่วนหนึ่งของลูกให้ก็แล้วกัน
ฮะ
พ่อชื่อแฟร์ครอยส์
ใช่แล้ว แฟร์ครอยส์ เป็นชื่อของ Father Father เป็นคนเลี้ยงดูเรามาอยู่ที่โบสถ์แห่งนี้
พ่อรักลูกมากนะเทโด
Father
เป็นไงบ้างครับ
บิชอปคนนั้นที่บอกว่าชื่อแฟร์ครอยส์ เป็นท่านบาทหลวงที่เคยเลี้ยงดูผมมานะครับ ที่นี่คือสถานที่ของผมครับ ทั้งที่รู้มาโดยตลอดอยู่แล้วแท้ๆ แต่กลับไม่เคยเชื่อมั่น เรื่องฟราวก็ด้วย แต่ว่า ทำไมบิชอปคนนั้น ถึงได้บอกว่าโบสถ์ไม่ได้อยู่ข้างเดียวกับผมกันล่ะ
บิชอปแฟร์คอยส์เมื่อนานมาแล้ว เป็นบุคคลที่ถูกขับไล่ออกจากโบสถ์ครับ
เอ๊ะ
ดวงตาได้นำทาง ปลุกภาระหน้าที่จากก้นบึ้งของเด็กหนุ่มที่สับสนและหวาดหวั่น จากภาพอดีตที่พุ่งเข้ามาสิ่งที่เด็กหนุ่มมองเห็นก็คือ โปรดชี้นำหมู่มวลดอกไม้